คุณท็อป คุณท็อปบอกว่า รบกวนสอบถามหน่อยครับหนี้รถสามารถจ่ายเพิ่มยอดให้หมดไวได้ไหมครับ ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ มันไม่ได้ลดต้นลดดอกให้คุณหนี้ผ่อนรถถ้าอยากให้หมดไวมีประโยชน์ที่สุดคือจัดตัดเป็นก้อนฮะเขาจะลดดอกเบี้ยให้ได้ดีกว่า คือ คือถ้าคุณสมมติคุณผ่อนเดือนละหมื่นแล้วคุณบอกเดือนนี้มีเยอะจ่ายหมื่นห้าได้ไหม <laughs> ไม่ต้องไปจ่ายครับ เก็บเงินไว้เถอะ ไม่มีประโยชน์เพราะมันผ่อนแบบคิดแบบ flat rate เออมันไม่ลดต้นลดดอกให้ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ฮะ คุณกิ๊บเก๋นะ สวัสดีครับ คุณสิริกรบอกว่าบอกได้เลยว่ากว่าจะมาเจอช่องนี้ ก็บาดเจ็บหนักมากแล้วค่ะ สิบแปด ล้านเบาๆ จะแจ้งในไลน์เพื่อปรึกษานะคะ โอเคครับ หลายคนจะพูดอย่างคุณสิริกรเยอะนะ คุณสิริกรนี่ สิบแปด ล้านเบาๆ โอ้โห สิบแปด ล้านนี่เบาๆของคุณเหรอเนี่ย <laughs> เอ่อ วันนี้ไปเจอลูกค้าคนหนึ่ง เก่งมาก นัดคุยกับผมนะ ยอมเสียเงิน เจ็ดพัน เพื่อมาเจอตัวผม แหม ผมค่าตัวแพงไหม แต่ว่าผมคุยไม่จำกัดเวลา แต่ก็ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง นี่ก็คุยกันประมาณ สาม ชั่วโมงกว่า ลูกค้าผมรายนี้เก่ง เขาเก่ง เพราะว่าเดิมเนี่ยเขามีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน โอ้โห นะ มีหนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ตอนนี้เหลือหนี้อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน นะ เขาก็เลยความรู้สึกว่ามันเหนื่อย ก็เลยมาถามความคิดเห็นผมว่าจะทำยังไงดี แล้วถ้าหยุดจ่ายจะต้องเตรียมตัวยังไง อะไรยังไงนะ นี่ผมก็เลยให้คำปรึกษาไปเรียบร้อย แต่บางคนเนี่ยไม่เก่งเหมือนลูกค้าผมรายนี้นะ คือเอาตัวไม่รอด แล้วก็แก้หนี้ในทางที่ผิดไปฝืนนะ อย่างที่คุณสิริกรเขียนเนี่ย บาดเจ็บมันหนักมาก <laughs> กว่าจะมาเจอช่องนี้นะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจนะ แล้วเดี๋ยวไลน์มาปรึกษากันแล้วกันนะ คุณทอยบอกว่าวันนี้ธนาคารกรุงศรีโทรมาว่าถ้าเดือนนี้คงได้เดือนนี้นะ เดือนนี้ไม่ชำระจะหยุดระงับคำพิพากษา หลังคำพิพากษาชำระมาแปดเดือน เพิ่งมาหยุดเดือนนี้เป็นเดือนที่สอง อ๋อ เอ่อ คุณทอยบอกว่าตั้งรับยังไงต่อครับ เข้าใจว่าความหมายคือคุณทอยเนี่ยนะครับ ไปเซ็นสัญญา ไปทำปณีประนอมยอมความกับเขา นะ โดน โดนเขาฟ้องแล้วไปทำยอมกับเขาใช่ไหม ทำยอมที่ศาล แล้วก็ แล้วก็ผ่อนตามที่เราทำสัญญายอมไว้ แล้วก็เราผ่อนไม่ได้ตามสัญญายอม ถูกไหมครับ อ่ะ ถ้าเราผ่อนไม่ได้ตามสัญญายอมนะครับ เขาไม่ต้องฟ้องอะไรคุณแล้ว ถือว่าคุณผิดสัญญายอม ถือว่าคุณจบแล้วนะ ไม่ต้องฟ้องแล้ว ถือเป็นคำพิพากษาเลย เพราะว่าในสัญญายอมมันจะระบุไว้เลยนะครับ ว่าคุณทอยเป็นหนี้อย่างนี้งี้งี้ อ่า คุณทอยจะต้องจ่ายเท่านี้เท่านั้นเท่านั้น จนกว่าจะจบหนี้ หากผิดนัดชำระหนี้งวดหนึ่งงวดใดถือว่าสัญญายอมนี้อันเป็นยกเลิกอะไรประมาณนี้นะ wording เขา แล้วก็ให้บังคับคดีได้เลย ถ้าเราทำสัญญายอมแล้วเราจ่ายได้ไม่ตรง พูดง่ายๆคือเจ้าหนี้คือกรุงศรีเขาเล่นคุณได้เลยนะครับ เขาเล่นคุณได้เลย ตั้งรับยังไงต่อ เอ่อ มาถึงขั้นนี้คุณ คุณถามผมช้าไปอ่ะ <laughs> คุณถามผมช้าไป คุณควรจะถามผมตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มจ่ายไม่ไหวนู่นน่ะเรื่องประมาณสักหกเดือนที่แล้วหรือปีที่แล้วอะตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันพิพากษาแล้วยักย้ายถ่ายเททรัพย์ก็ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวโดนคดีฮะมันต้องถามผมก่อนหน้านี้สักนั้นนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็เจรจาเขาไปว่าขอขอกลับไปผ่อนเหมือนเดิมได้ไหม แต่คุณทอยก็สมมุติว่าคุณทอยต้องผ่อนเขาแล้วคุณทอยเนี่ยไปคุยกับเขาใหม่ว่าเอ้ย ผมช้าไปนิดนึงเนี่ยขอจ่ายขอกลับไปจ่ายเหมือนเดิมนะอ่านะครับสมมุติแบงค์เขาก็โอเคไม่เป็นไรกลับมาจ่ายใหม่เราก็ต้องดูด้วยว่าพอเรากลับไปจ่ายใหม่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสมมติต้องจ่ายไปอีกห้าปีอย่างเงี้ยเราจะจ่ายได้หรือเปล่าถ้าจ่ายไม่ได้ก็อย่าไปจ่ายเลยครับหลายคนบอกเอ้าไม่จ่ายแล้วเราจะทำไงเดี๋ยวมันมายึดทรัพย์เอ้าแล้วจ่ายได้ไหมล่ะตัวแปรสำคัญมันคำถามอยู่ที่ตัวเองว่าจ่ายได้หรือเปล่าถ้าจ่ายได้ก็จ่ายจ่ายไม่ได้ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับอืมนะ ต้องเป็น ให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะต้องเป็น <laughs> นะเออจริงๆแต่ว่าเราควรจะ เราควรจะต้องเตรียมตัวก่อนแล้วอะครับก่อนหน้านี้แล้วอะมันถึงจะแนะนำอะไรได้มากกว่านี้นะ คุณเอกรัตน์ผมหยุดจ่ายรอ haircut ตามคำแนะนำแล้วครับคุณฝนบอกว่าสวัสดีค่ะรบกวนสอบถามการที่เราหย่ากับสามีก่อนเป็นหนี้เสีย อ่าถึงเวลาโดนฟ้องสามีถูกยึดทรัพย์ไหมคะไม่โดนหรอกครับขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณฝนน่ะไปเซ็นสัญญากู้อ่ะแล้วสามีไปเซ็นยินยอมไว้หรือเปล่า ถ้าสามีเซ็นยินยอมส่วนใหญ่ก็ มันจะผูกมัดให้เป็นเหมือนผู้ค้ำประกันอ่ะ ต่อให้หย่าแล้วก็ยังไม่หลุดต้องถามตรงนี้ก่อนว่าสามีไปเซ็นยินยอมหรือเปล่าแต่ถ้าสามีไม่ได้เซ็นยินยอมนะแล้วก็เราหย่ากันก่อน ที่จะเป็นหนี้เสียเนี่ยอ่าไม่มีปัญหาครับหลุดหลุดแน่นอนครับสามีไม่ถูกยึดทรัพย์ครับฟันธงครับคุณไพศาลว่าส่งงวดรถช้าสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวันแต่ปิดยอดแล้วกู้ top up บ้านจะได้ไหมครับ ที ที บี เออก็ไม่น่าจะขึ้นนะในบูโรไม่น่าจะขึ้นนะขึ้นไหมขึ้นเกินไม่ขึ้นสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวันใช่ไหมคือมันต้องดูว่าเอ่อที่คุณไพศาลส่งรถช้ามันเป็นอยู่ช่วงปลายๆงวดหรือเปล่านึกภาพออกไหมในบูโรมันจะมันจะเก็บประวัติเอาไว้ใช่ไหมสมมุติว่าคุณผ่อนมาดีมาตลอดเลยแต่คุณดันมาจ่ายไม่ไม่ดีตอนช่วงหลังๆอ่ะและช่วงหลังๆพอไอ้ช่วงหลังๆนี่คุณคุณจะไปกู้เขาด้วยฮะไปกู้บ้านด้วยอ่ะอันนี้อาจจะยากภาพออกไหมแต่ถ้าเราอ่ะเคยจ่ายไม่ตรงมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแต่มันยังเก็บประวัติอยู่แต่หลังจากนั้นเรากลับมาจ่ายตรงหกเดือนปีนึงอ่ะแล้วมากู้ กู้ top up บ้านอันนี้มีโอกาส คือสรุปนะครับก็คือว่าถ้าไอ้ที่เราจ่ายไม่ตรงอ่ะมันมาช่วงหลังๆอ่ะ อันนี้มีโอกาสกู้ไม่ผ่านแต่ที่ไอ้ไอ้ที่เราจ่ายไม่ตรงเนี่ยมันมันมาเมื่อสักปีที่แล้วเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเรากลับมาจ่ายตรงได้สักปีนึงอย่างเงี้ยโอกาสผ่าน มีครับอาจารย์บอกขึ้นขึ้นก็บอกว่าจ่ายไม่ตรงนั่นแหละจ่ายไม่ตรงช่วงหลังๆเนี่ยโอกาสจะจะยากจะยากคุณพิงกี้บอกว่าค้างชำระมาห้าเดือนของ ไลน์ บี เค ค่ะ มีหนี้ สองแสน รวมดอกเป็นสองสี่เก้าวันนี้มีเจ้าหน้าที่โทรมาปิดจบที่ แปดหมื่นแปดพัน แต่ยังไม่มีจ่ายอยู่ดีถ้าเราไม่จ่ายเลยจะเป็นอย่างไรคะไม่มีทรัพย์อะไรค่ะ ไม่มีทรัพย์อะไรธนาคารก็ปวดหัวไม่ใช่เรานะครับเออธนาคารก็ปวดหัวไม่ใช่เราครับอืมไม่ไม่ต้องไม่กังวลครับอืมไม่กังวลครับธนาคารปวดหัวไม่ใช่เราปวดหัวนะไม่มีทรัพย์อะไรปล่อยไปถ้าเราไม่จ่ายเขาลดอุตส่าห์ haircut ให้เหลือ แปดหมื่น จากจาก สองแสน บวกดอกอีกสองสี่เก้า haircut เหลือ แปดหมื่นแปดพัน เสนอแล้วก็ยังไม่จ่ายเขาทำอะไรอ่ะเขาไปฟ้องฟ้องเสร็จสุดท้ายนะเขาก็ตามยึดทรัพย์คุณคุณไม่มีให้ทรัพย์อะไรให้ยึดก็ จบแค่นั้นแหละทำอะไรคุณไม่ได้หรอกบอกเลยนะครับใครอยู่สถานการณ์แบบคุณพิงกี้เนี่ยนะไม่มีทรัพย์อะไรไม่ต้องกังวลเลยนะครับนอนหลับฝันดีสบายใจเฉิบ คุณเฟิร์นว่าหย่าก่อนเป็นหนี้เสียแค่สามสิบวันไม่เป็นไรหรอกหย่าหลังเป็นหนี้เสียยังได้เลย <laughs> หย่านะหย่าหลังหนี้เสียยังได้เลย อืม นะครับ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเออสมมุติว่าสามีภรรยากันอันนี้คือเรื่องไม่จริงแต่เราทำให้เป็นเรื่องจริงได้นะสมมุติว่าสามีภรรยาแต่งงานกัน แล้วภรรยาไปหนี้เสีย นะ แล้วสามีบอกว่าหย่ากันเถอะมึงหนี้เยอะเหลือเกินกูไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วเดี๋ยวกูซวยไปด้วย ถูกไหมเวลาเราหย่าเราก็เราก็ นะเราก็แบ่งทรัพย์สินกันมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เพราะถึงแม้จะเป็นหนี้เสียแต่คุณยังไม่โดนโนติสยังไม่โดนฟ้องมันก็ทำได้เป็นเรื่องสามัญสำนึกทั่วไปจริงๆอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเกรงกังวลอะไรแบบบ้าบอคอแตกให้มันมากมายนะ หย่าก่อนเป็นหนี้เสียแค่สามสิบวันก็ทำได้ไม่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกยกเว้นแต่ว่า ยกเว้นแต่ว่าสามีไปเซ็นยินยอมตอนคุณกู้อ่ะ อันนั้นนะมันเปรียบเสมือนค้ำประกัน นะฮะ ต่อให้หย่าก็ไม่หลุดซวยไปด้วยเพราะค้ำประกันติดไปด้วยแล้วติดตัวไปด้วยแล้วนะครับฝังฝังชิปไว้ในตัวแล้ว อันนี้ยากคุณชัย หมูแดงเหรอฮะทำไมหย่าก่อนเป็นหนี้เสียถึงไม่โดนฟ้อง หย่าก่อนเป็นหนี้เสียถึงไม่โดนฟ้องคุณเข้าใจอะไรผิดวะเนี่ย <laughs> เอ่อฟ้องใครล่ะเอาผมถาม อ่าผมอธิบายให้ฟังสมมุติคุณชัยหมูแดงเนี่ย นะคุณชัยหมูแดง มีภรรยา อ่ะ นะครับแล้วเป็นหนี้บัตรเครดิต อ๋อถ้าเกิดคุณเป็นลูกกู้ร่วมไงมันก็โดนสิครับ ผมไม่ได้พูดเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้โดนนะ ผมบอกว่าถ้าคุณไปเซ็นอะไรมาแล้วอ่ะมันก็ต้องโดนเมื่อกี้ฟังไม่เข้าใจอะสิ ถ้าไปเซ็นยินยอมและนี่กู้ร่วมอย่างนี้มันโดนอยู่แล้วครับถ้ากู้ร่วมมันไม่ต้องหย่าหรอกครับผมแนะนำถ้าใครไปเซ็นกู้ร่วมกันอ่ะไม่ต้องหย่าให้ให้เสียอารมณ์เปล่าๆหย่าไงก็ไม่หลุด ถ้าไปเซ็นกู้ร่วมอ่ะแต่ที่ผมบอกว่าหย่าแล้วหลุดคือคุณไม่ได้เซ็นกู้ร่วมนึกภาพออกไหมยกยกตัวอย่างเช่นเมียเนี่ยชอบเล่นบาคาร่าออนไลน์ <laughs> สมมุตินะเมียชอบเล่นผมมีลูกค้าผมเป็นแบบนั้น เมียชอบเล่นบาคาร่าออนไลน์ชอบเล่นแชร์ อะไรของเขาอะ แชร์บ้านแชร์บ้านออมทองบ้าบอคอแตกอะไรพวกนั้นอะ เล่นการพนันออนไลน์เอาง่ายๆ ผัวก็หาเงินก็บ่นตลอด แล้วเมียก็ไปกู้ ไลน์ บี เค มา เพราะเดิน statement ดีนะ เล่นแชร์เล่นอะไร statement ดี ไลน์ บี เค ไม่ให้กู้ ก็ไปกู้ ไลน์ บี เค มานะ แล้วสามีอ่ะก็จดทะเบียนกับเมียนี่แหละนะ สมสมรสจดทะเบียนด้วยกัน แล้วสามีก็ไม่เล่นการพนัน จริงๆเนี้ยมันไม่น่าจะแต่งงานกันได้นะคู่เนี้ย <laughs> ผู้หญิงเล่นการพนันแล้ว สามีไม่เล่นการพนันเนี่ย แต่ผมเคยเจอนะ ผู้หญิงเล่นการพนันแบบสามีไม่เล่นแล้วสามีขอคุยอ่ะ แล้วด่าเมียให้ผมฟังอย่างเดียวเลย เคยมี อ่ะ โอเค แล้วปรากฏว่าสามีเขาก็ ไม่เล่นการพนัน เขาก็กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อคอนโด มีทรัพย์สินนู่นทรัพย์สินนี่นะ แล้วตอนหลังเมียเริ่มอาการออกแล้ว เฮ้ย มันเป็นหนี้เสีย มีคนโทรมาทวงหนี้นู่นนี่นั่นนะ ไอ้อย่างเงี้ย ถ้านะครับ จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ตอนหลังถ้ามีเรื่องมีราวกันนะ เขาไปยึดทรัพย์สินของสามีได้นะ เพราะถือว่าเป็นสินสมรส สินสมรสนะครับ แต่ถ้า ระหว่างที่เมียเนี่ยเป็นหนี้เสียแบงค์ แล้วสามีบอกว่า กูรู้ตัวก่อน กูชิงหย่าก่อนดีกว่า มึง มึงเลิกกูเถอะ แต่จริงๆก็อาจจะต้องเลี้ยงดู เพราะมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่หย่าในทางนิตินัยไว้ก่อน อย่างเงี้ย สินสมรสมันก็จะไม่เกี่ยวข้องแหละ เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้กู้โดยตรงไง นึกภาพออกไหม คนกู้โดยตรงคือเมีย เขาไม่ได้เป็นคนกู้โดยตรง นะ ทรัพย์สินสมบัติเป็นสินที่เขาหาเอง มันไม่ใช่สินสมรสละ เราหย่ากันละ อย่างเงี้ยได้นะครับ อย่างเงี้ยได้ ต้องเข้าใจนะ บริบทไม่เหมือนกันนะ แต่ของคุณชัยหมูแดงเนี่ย กู้ร่วมกันยังไงหย่าก็ไม่ ไม่หลุด ไม่ต้องหย่า ไม่ต้องไปหย่าเสียค่าพยาน ยี่สิบบาท <laughs> นะ ไม่ต้องหย่าครับ อืม คุณเอกบอกว่าเคสนี้เคยปรึกษาคุณอู๋ไปแล้ว แต่ต่อรองทางคุณศรีดูว่าจะสามารถมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มอีกไหม คุยได้ ลองคุยดูก่อน ลองคุยดูก่อนครับ ถ้าเขารับให้เรากลับไปผ่อนใหม่ได้สักเดือนสองเดือนแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาแปลว่าอัตโนมัติแล้วครับในการต่อ อืม คุณแก้วบอกว่าถ้าปิดหนี้เสียที่เกินร้อยวันทุกตัวแล้ว ไม่ได้หรอกครับ จะกู้ใหม่ได้อีกไหม ไม่ได้หรอก คือถ้าปิดหนี้ที่เป็นหนี้เสียร้อยวันทุกตัวแล้วจะไปกู้ใหม่ ไม่มีใครเขาให้หรอก ทำไมจะต้องไปกู้อะไรนักหนาล่ะ ไม่ต้องหาเงินไปปิดหรอกนะ เสียเวลาเชื่อผมเถอะ ทำไมคุณแก้วเนี่ย เคสแต่ละเคสเนี่ยเป็นเคสที่ไม่ ไม่ควรทำเลยนะ <laughs> ผมบอกเลย คือ <laughs> คุณแก้วเนี่ยแก แกเป็นคนรู้จักกับผู้ใหญ่ผมคนนึงอยู่ แล้วแกก็ชอบแนะนำเคส อย่าไปทำเคสแต่ละเคสที่เอา เอามาทำอ่ะ มันเป็นเคสที่ไม่ควรทำเลยอ่ะ เวลาเรา เรา คือถ้าเราจะอยู่ในวงการนี้นะ ผม ผมแนะนำนะ ถ้าเราจะอยู่ในวงการนี้ เราต้องไปเป็นเหมือนกับ เราไปเลือกซื้อของที่ตลาดนัดนะครับ ไม่ใช่ก็ ไม่ก็ที่ ไม่ก็ที่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ต สมมุติว่าจะไปเลือกซื้อส้มหรือเงาะ เราก็เลือกเงาะที่มันสวยๆอะครับ น้องเอาเน่าลงไม่ต้องหยิบมา นะ กองนึงทั้งกองใน ใน ในกระบะ เราอาจจะหยิบเงาะได้แค่ สองสาม ลูก หรือแค่ หกเจ็ด ลูกแค่นั้นเองได้แค่ สองสาม ขีดก็แค่นั้นพอครับ ไอ้เน่าๆอย่าไปทำเคสอะผมแค่บอกว่าไอ้เลอะเทอะเละเทะอะอย่าไปจับมันเลยเสียเวลาทำมาหากินนะ ผมเคยแนะนำลูกค้าผมหลายคนที่ทำบ้านมือสองผมเคยเห็น มันมีบล็อกมันมีอาจารย์อาจารย์ที่แต่งตั้งตัวเองเป็นโค้ชสอนวิธีปั้นเคสวิธีแก้เคสลูกค้ายื่นกู้ไม่ผ่านอ่ะ ผมจะบอกให้เลอะเทอะย้ำนะครับเลอะเทอะไร้สาระ ไม่ต้องไปแก้เคสอะไรบ้าบอคอแตกทั้งสิ้นปล่อยไปเลย <laughs> ถ้ามันไม่ผ่านคุณไม่ต้องไปแก้เคสคุณปล่อยไปเลยคุณไม่ต้องไปนั่งสนใจเรื่องแก้คงแก้เคสหรอกเสียเวลาขายคนอื่นจริงๆการกู้บ้านมันไม่ได้มีเทคนิคชั้นเชิงอะไรมากมายมันมันมันตรงไปตรงมาไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่ marketing ที่คุณส่งเรื่องยื่นกู้มันแก้ให้อยู่แล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเรียนหรอกเสียค่าเรียนเปล่าๆผมพูด <laughs> หลายคนจะถามผมเออพี่เคสนี่โอ้โห เคสแบบนี้คุณยังจะทำอีกเหรอ <laughs> คุณไปหาลูกค้ารายใหม่ดีกว่าไหมไม่ต้องมาทำให้มันเสียเวลาไม่ต้องแก้เคส นะคุณแก้วเชื่อผมไม่ต้องไปถามมันจะเป็นได้ไงครับเป็นหนี้เสียร้อยวันแล้วพอไปปิดแล้วไปกู้แบงค์ไหนใครก็จะให้ถามแบงค์ไหนใครก็จะให้ยกเว้นแต่ว่าเออเป็นหนี้ไม่เสียแต่ภาระสูงอันนั้นนะเออว่าไปอย่างไปเคลียร์หนี้ก่อนแล้วก็ อยู่นิ่งๆสักสามเดือนหกเดือนแล้วค่อยยื่นกู้อย่างเงี้ยพอเป็นไปได้คุณ ที เอฟ เอ็น บอกว่าเคยดูคลิปเก่าๆของคุณอู่ที่เวลาผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วเอาบ้านไปคืนธนาคารผมจำไม่ได้เรียกว่าเรียกว่าอะไรเรียกว่าตีทรัพย์ชำระหนี้ครับเอ่อกรุงไทยมีด้วยไหมมีครับกรุงไทยมีครับแต่มันแล้วแต่นะบางทีลูกค้าบางคนไหนมึงบอกมีไงไปถามมันไม่เห็นมีมีกรุงไทยอ่ะมีตีทรัพย์ชำระหนี้มีครับยืนยันว่ามีอืมคุณเพลินนครเพลินอารมณ์บอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตหนึ่งล้านสินเชื่อบุคคล สองจุดห้า โอ้นี่แปลว่าไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> เยอะขนาดนี้ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วยังผ่อนเดือนละ หกจุดแปด หมื่นอยากลดเหลือ สี่หมื่น ต่อเดือนหยุดจ่ายอะไรก่อนดีต้องเจออะไรบ้างสินเชื่อบุคคลเนี่ยเอ่อ สองจุดห้า ล้านเนี่ยเอ่อเฉพาะดอกเบี้ยมัน สองเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็เดือนเท่าไหร่แล้วครับนะดอกบัตรเครดิตอีกสิบอีกหนึ่งล้านดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเฉพาะดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็เดือนละหมื่นกว่าแล้วเฉพาะดอกเบี้ยก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าแล้วครับพี่ถ้าพี่ผ่อนเดือน สี่หมื่น ต่อเดือนผ่อนไม่ได้หรอกเพราะพี่ผ่อนเดือน สี่หมื่น ต่อเดือนพี่จะ จ่ายแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเอา เอ่อหนึ่งล้านบาทคูณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเฉพาะดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็เดือนละ หมื่นสามพัน นะครับดอกเบี้ยบัตรเครดิตเดือนละ หมื่นสามพัน ดอกเบี้ยสินเชื่อบุคคลมันประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไอ้นะประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะนี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งอย่างถูกเลยนะหาร สิบสอง เฉพาะดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็เอ้ยดอกเบี้ยสูตรสินเชื่อส่วนบุคคลก็ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บวกเมื่อกี้อีก หมื่นสามพัน เฉพาะดอกเบี้ยก็เดือนละ ห้าหมื่น แล้วครับพี่พี่จ่ายแค่เดือนละ สี่หมื่น พี่ยังจ่ายไม่ไม่ครบดอกเลยฮะเออหรือพี่จ่ายแค่เดือนละ ห้าหมื่น อีกร้อยปีก็ไม่หมดหนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ตัดต้นเลยครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าภาระหนี้พี่อ่ะมันสูงเกินกว่ารายได้พี่ไปหลายร้อยเท่าหลายสิบเท่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมแนะนำตามสไตล์ผมนะ เลิกผ่อนเถอะ เอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะ จะโกรธกันก็ไม่ว่านะ เพราะว่าเราไม่เห็นหน้ากันอยู่แล้ว เพราะพี่โทรมาด่าผมไม่ได้แล้ว เลิกคิดจะจ่ายหนี้เถอะครับ นะครับ เลิกคิดจะจ่ายหนี้เถอะ ไปหาทางรอดทางอื่นดีกว่า หนึ่ง มีทรัพย์สินอะไรเปล่า จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า ถ้าจด อย่า แบ่งทรัพย์สมบัติให้ให้เมียไป แล้วผ่องทรัพย์ออกให้เยอะที่สุด แล้วก็ปล่อยไป พี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าพี่มีความสามารถจ่ายหนี้แค่เดือนละสี่หมื่น แต่พี่เป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลรวมกัน สามล้านห้า เฉพาะดอกเบี้ยเดือนละ ห้าหมื่น เป็นไปไม่ได้ที่จะรอด อ่ะ พูดตรงๆเลย เป็นไปไม่ได้ว่าที่จะรอด ผมตรงไปตรงมา ให้คำปรึกษาแบบว่า hardcore แบบนี้แหละ นะ ไม่ใช่แบบ โอ้ พี่เพลินนครก็ต้องไปทำมาหากินให้มันมีรายได้เยอะขึ้นนี่ครับพี่ อ่า ไปทำงานพิเศษได้ไหม อะไร ไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่แนะนำแบบนั้น แนะนำว่า หยุดจ่ายเถอะ นะ มีทรัพย์อะไรเอาออกให้หมด อืม นะ จ่ายไปไงก็ไม่รอดพี่ เอาพูดตรง ไม่ต้องจ่าย มันเลิก เลิกคิดเรื่องจ่ายเลยครับ
โอเค good night ฝันดีทุกท่านครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทย ไปแล้วครับ พูดเหมือนวูดดี้เลยไหม ไปแล้วฮะ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ